โอ้
เดี๋ยวไปดูเวทีในน้ำเขามีเวทีในกลางน้ำ
เออหนูก็เคยได้ยินเขาบอกว่ามีเวทีกลางน้ำ
กลางน้ำปีนี้เขายกขึ้น มาเป็นบนบก
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตอนตาจะมีน้ำใหม่
กล้องชัดสวยมาก
ของพี่เจสวย นี่หลวงพ่อเพชรปีกาญจนาหลวงพ่อนาค50 ปี อายุมากกว่าเธอ
มาของแม่หนู
นี่ไปเอามา
หลวงพ่อแจก FC ด้วยนะคะ
นะ
แจก FC ด้วยค่ะ
มีด้วยเหรอ
จ้า
วัดพิจิตรนี่
ของ FC เป็นแอดมินอยู่ตะพานหินค่ะ
จ้าในจตุพัฒน์หินจ้า
ทำไมคนสะพานหินไม่เป็นแฟนคลับเขาได้อะ
เอา FC
มาอุตส่าห์แอบเป็นอยู่แล้วยังจะไปตามเป็นสบายอีกอะ
เราจ้ะ ก็ตามหลวงพ่อค่ะ ตามเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อชอบก็ตามหลวงพ่อเลย
เป็น FC
ถ้าเป็น FC พ่อต้องเข้าไปศาสนจิตหลวงพ่อ
FC หลวงพ่อ
ครับ
พี่เอาค่ะ
ได้แล้วค่ะ
หนูเอาถุง
จับไม้กระทาไปเลย ขึ้นเวทีกี่ทุ่ม
สี่
เดี๋ยวไปห้องรับรอง
เรา
ห้องรับรองติดเวทีเลยมีห้องน้ำมีอะไรอยู่พักผ่อน
ไปพักกันห้องนั้นสักแป๊บนึงได้ใกล้ๆเวทีเลย
ไปข้างเวทีได้เต้นลอย
ไปรอเหรอไปวอร์ม
ไปออกกำลังกายรอ ได้
ปีหน้ามีจัดอีกไหมคะเนี่ยต้องจัดทุกปีป่ะคะอ๋อขอน้องแอมมาทุกปีเลยนะคะ
แอปขอพรหลวงพ่อเพชรไปแล้ว
ค่ะฮะ
ขอพรหลวงพ่อเพชร
อ๋อ น้องแอมอธิษฐานว่าเพชรดีๆปีหน้ามาใหม่
หนูยังไม่มี พอเห็นหนูบอกยังไม่มีบอก หนูยังไม่มี
จ้ะ
หนูจริงจังนะ ขอแบบนี้นะคะ